การเดินทางเยือนประเทศฝรั่งเศสและอิตาลี นายกรัฐมนตรีได้นำผ้าย้อมครามจากสกลนคร ซอฟต์พาวเวอร์ผ้าไทย โครงการในพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ให้เป็นที่รู้จักในเวทีระดับโลก นางสาวจิราพรสินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าในระหว่างการเยือนฝรั่งเศสและอิตาลี ของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ระหว่างวันที่ 16 ถึง 21 พฤษภาคมนี้ ได้มีวาระพบปะผู้นำประเทศ และภาคเอกชนชั้นนำของทั้งสองประเทศ เพื่อสานต่อสัมพันธไมตรีอันดีระหว่างกัน และต่อยอดความร่วมมือทุกมิติ เช่นการค้าการลงทุน รวมถึงการยกเว้นการตรวจลงตราสำหรับผู้ถือหนังสือเดินทางธรรมดาของไทยในเขตเชงเก้น และการเจรจาความตกลงการค้าเสรี FTA ไทยสหภาพยุโรป โดยเฉพาะอุตสาหกรรมแฟชั่นและซอฟต์พาวเวอร์ ซึ่งทางรัฐบาลได้นำโครงการในพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา มาขยายผลต่อยอดจากโครงการดอนกอยโมเดล จังหวัดสกลนคร ที่เป็นการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นไทย ในการผลิตผ้าย้อมครามจากวัสดุธรรมชาติ ให้เป็นที่รู้จักในเวทีระดับโลก นางสาวจิราพรกล่าวต่อว่าโครงการดอนกอยโมเดล เป็นโครงการกลุ่มผ้าทอต้นแบบของอำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร จากพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ที่สนับสนุนโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย และสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ดำเนินงานตามพระราชดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุก มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพผ้าของชุมชนบ้านดอนกอย ไปสู่การเป็นชุมชนต้นแบบของประเทศ